ว้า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  อ้าวอ้าวเจ๋งมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
กดตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมา
นี่ เอาเมนทอสใส่โค้กนะกันนะคะ
ใส่โค้กค่ะ
เย้ แล้วเพื่อนๆคิดว่ามันแปลกไงเหรอ
มันเกิดอะไรขึ้นครับใช่ครับ
มันจะเกิด ฟองอากาศที่เรียกว่า
พี่คีนเดาใช่ไหมอันนี้เดาใช่ไหมครับยังไม่รู้ทีใช่ไหมยังไม่รู้ทีใช่ไหม
มันจะเกิด ไม่รู้ทีก็น่าจะบอกว่าน่าจะเกิดคาร์บอนอันนี้ออกไซด์ในนี้ไม่รู้นะครับเกิด การอันนี้นะครับ เกิดการผสมกับเมนทอส นะครับ
เมน
เมนผสมกับเมนทอสกับโค้กก็มันจะฟูนะครับ
พี่คีนเดาใช่ไหมคิดว่าน่าจะใช่ยังใช่ไหม
เดี๋ยว ใช่
น่าจะใช่
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ไปเลยเดี๋ยวเราก็จะมาใส่กันเลยนะครับ
แล้วเพื่อนๆ เย้
แต่ถ้าเพื่อนๆอย่าลืมกระแทกไลค์ให้ถึง 1,000 ไลค์ไปเลยนะครับ
เย้
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
แล้วเพื่อนพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
โอเค นี่เปิดโค้กมาเลย
ว้าว
มาเปิดโค้กอุ้ยต้องเคน มันมีฟองสู้ซ่า
กินสักคำก่อน ยังไม่ได้ทันใส่เมนทอสเลย
ดีนะที่กินเอามือปลอดเอาไว้
เมนทอสยังไงก็ใช่
เฮ้ยเสียวอ่ะมันขี้เสียว
โอเคได้แล้ว เปิดสิครับพี่น้อง
เปิดจีกับพี่น้อง เย้ไม่เกิดฟองเย้
ใส่เมนทอสเข้าไป
โอ้ยอย่าเพิ่งใส่ มาตาคุณก่อนเก็บเป็นทอดแล้วก็ใส่เลยครับ หล่นแล้ว
ไม่ต้องเอาแล้วไม่ต้องเอาแล้วเอานี้นี่แหละ ไม่ต้องเอาเยอะมากแค่3 อันก็พอแล้ว
เดี๋ยวใส่ต่อ
เร็ว พร้อมนะนางเร็วๆ5 4 3 2 1 0
4 3 2 1 ไป ว้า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 
ว้าว
เอาแล้วใส่หมดเลยคุณดูนะ คุณใส่ หมดเลย
เจ๋ง
เย้
สุดยอด
สุดยอดมาเลยที่ใส่ให้หมดเลย1 2 3เธอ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 
มันไม่เกิดนะมันไม่เกิดแล้วอะ เฮ้ยทำไม
รอแป๊บนึง
มันไม่เกิดแล้วอะ
ได้เกิดแล้วอ่ะ รอแป๊บนึงสิ
สุดยอด มันไม่เกิดแล้วแหละผมว่า นานแล้วนะครับ
นี่ผมรู้แล้วว่าทำยังไง นี่
ไม่ยอมเขย่าเลยเหรอครับ สบายสบาย
เออ สบายสบายทำแบบนี้ขึ้นนะครับเขย่าเลยเมื่อกี้สุดยอดนะครับท่านผู้ชม
สบายสบาย โอ้
อะไรไปเลยหนึ่ง
อย่าเพิ่งก่อน
คุณที่ขอเป็นทัดหน่อย
ทำไม ใส่หมดแล้วไม่ให้ มันเกิดแค่ครั้งเดียวแน่เลยอ่ะ
โอ้ซูซ่าบันก้าบันโกแล้วทุกคนลองกินดิ
แหวะ สุดยอด
อันนี้มันเผ็ด เผ็ด ถ้าเพื่อนๆอยากลองทำนะคะเพื่อนๆก็ไปทำที่บ้านนะครับ แต่ห้ามทำในบ้านนะครับเพราะมันจะเลอะเขอะแบบนี้นะครับดูครับดูครับท่านผู้ชมดูบนพื้นครับ
ตีตีตี
นี่เลอะเขอะเลย
เค้ก
<laughs> อะไรอ่ะ
สุดยอดเลยครับ
และถ้าเพื่อนๆคิดว่าสุดยอดก็กด
กินเมนทอสอ่ะ
subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวขอกินโค้กก่อน
กินเมนทอสชัดๆแต่รสชาติโค้ก
อร่อย
โอ้น้องเคเสียไปเยอะเชียว
โอ้ไม่คิดว่าใส่เยอะ